สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ ตอนนี้อยู่ที่ต้น นี่นะคะต้นกุมินะคะ ต้นกุมิก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้เราครอบ เอ่อตะข่ายไว้นะเพื่อนตะข่ายแต่ว่าตะข่ายนี้เดี๋ยวจะดึงออกตอนนี้ละ ที่ครอบไว้เพราะว่าเดี๋ยวนกจะมากินนะครอบไว้หลายวันแล้วเออตอนนี้ก็ แดงสุกมากแล้วนะคะไม่เก็บสักทีเดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะเอาตะข่ายออกก่อน โอ้โหตะข่าย นี่ค่ะสุกๆแล้วสุกๆแล้วนะคะ ไม่มาเก็บสักที คือตอนแรกว่าจะเก็บทำไวน์นะ ไอ้ทำเอ่อเหล้าอ่ะทำจะเก็บทำเหล้าเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะ โอเคไหมนะ ค่ะ ค่อนข้างสุกเลยนะเพราะว่า ปล่อยไว้นานเกิน ฝนตกด้วยแหละ อืม เปรี้ยวอร่อยดี เปรี้ยวออกหวานๆนะไม่ได้เปรี้ยวแบบว่าเพราะว่ามันสุกมากแล้ว กินคาต้นเลยดีกว่าเพราะว่า กำลังหิวนะ กำลังแบบว่าอยากกินอะไรหวานๆเปรี้ยวๆกำลังอยากกินผลไม้อ่ะ ว่าจะไปเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ อืม อร่อยหวานหวาน เปรี้ยวๆหวานหวานอมเปรี้ยว สงสัยจะไม่ได้ทำ เหล้าแล้วล่ะ นี่จ้ะเห็นไหมมันจะก้านเหมือนเจอรี่เลย ของเพื่อนบ้านเพื่อน ต้นนู้นเห็นไหม เพื่อนๆเห็นต้นนู้นพุ่มๆนี่ไหม ดกมากลูกใหญ่ด้วยอ่ะ ตรงนู้นคือมัน มันมันเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยขึ้นยากเก็บยากนะ นกการมากินนะ ไม่ทัน เดี๋ยวเก็บที่ร่วงๆด้วย จะเอาเม็ด อันนี้เก็บเก็บแยกไว้ต่างหาก โอ้โหสุกหมดแล้ว นั่งกินใต้ต้นไม้นี่แหละ อร่อยอ่ะ ไม่ต้องทำละแยมเยิม กินดิบๆกินเล่นๆเนี่ย ไม่ล้างด้วยฮะ อืม ใกล้เข้ามาอีกนิดนี่ อืม หาที่นั่งก่อน อร่อยดี ต้นนี้คือมันไม่ออกลูกนะ ปีที่แล้ว ทีนี้ลุงก็เลยตัด ตัดแล้วมันก็เลยออกลูก ตัดซะแบบกุดเลยนะ แล้วเขาก็แตกกิ่งมาแบบเร็วมากเลย แล้วก็ออกลูกเนี่ย อืม ต้นที่บ้านแม่ย่าก็มีแต่ว่าถูกตัดเหมือนกัน ไม่ออกลูก รอดูปีหน้ากันเพื่อน ว่า กินเกือบหมดแล้ว อร่อยดีพอมันสุกๆแล้วมันแบบหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะ เนื้อมันจะนิ่มๆอ่ะนะ นิ่มๆเละๆหน่อย อารมณ์แบบ อะไรเนื้อคล้ายๆอะไรอ่ะบ้านเราอ่ะ ที่เปรี้ยวๆอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่เปรี้ยวขนาดนั้น บักคอบักคออะไรที่คล้ายๆ บักคออ่ะที่เม็ดเหมือนลำไยอ่ะเม็ดดำๆอ่ะอืม โอ้โหนั่งกินหมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อ หมดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บเน็ตแล้วก็เก็บเน็ต เน็ตนี้ก็จะเอาไป ขึงตรงที่ ปลูกถั่วฝักยาวตรงนู้นนะคะ ตรงที่สวนผักติดถนนนะนะ
ก็แวบมาถอนหญ้าแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ปลูกตรงนี้ไม่ได้คลุมพลาสติกหญ้าก็จะเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนต้องขยันถอนเนาะ หน้าฝนก็หญ้าจะขึ้นดีมากเลย นะคะต้องถอนออกค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศพันธุ์ ราชินีนะคะ เพราะว่าการชอบกินนะคะ สองพันธุ์นี้ที่ลุงซื้อต้นกล้า มานะคะนี่เป็นพันธุ์ลูกกลมๆนี่ค่ะ เป็นมินิเหมือนกันนะคะแต่ว่าลูกลูกกลมนี่ เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ นี่ออกลูกแล้วค่ะ ออกลูกแล้วเบลอเลย ลูกใหญ่ วาราบิอันนี้งอกถอนไปกินได้นะ วาราบิ
ก็มาเก็บตะข่ายนะคะ การก็เอาเชือก เชือกฟางเนี่ยค่ะมัดเป็นท่อนๆเนาะเพราะว่า กลัวเขาจะพันกันค่ะ ก็เลยมัดเป็นท่อนๆเวลาขนย้ายจะได้แบบ ขนสะดวกเนาะไม่ยุ่ง พันอีนุงตุงนางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไป ทำเป็น เอ่อ ค้างถั่วนะคะเป็นตะข่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นมะเขือเทศที่แบบว่าปักชำจากที่แบบว่ากิ่งเรา กิ่งเราแบบว่าตัด จากต้นแม่เนาะ เด็ดทิ้งอะแขนง เอามาปักชำก็ได้ต้นใหม่นะคะ จะเอามาลงแถวเนี้ยเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าปลูกที่นู่นเอ่อ ปลูกที่นู่นสอง สองสายพันธุ์นะคะโอเค เอาต้นนี้ไปตรงนี้แล้วกัน พอดีเลย รากก็ออกเยอะอยู่นะ พอดีปักชำไม่นานแล้ว น่าจะเป็น พันธุ์ที่ลูกลูก เอ่อไม่ใช่ราชินีอ่ะ ที่ซื้อต้นกล้ามานะเพราะว่า โตแล้วนี่ อ๋อลืมเอาที่รดน้ำมา
ก็เอาตะข่ายมานี่ค่ะทำค้างถั่ว ขึงค้างถั่วตรงนี้นะคะแต่ปรากฏว่าตะข่ายแบบว่าใหญ่มากนะ ขนาดความกว้างนี่กว้างมากเลยค่ะความยาวก็โอเคแต่ว่า ความกว้างนี่มันกว้างมากมันน่าจะเป็นตะข่ายแบบคลุมพวก แตงโมพวกอะไรแบบนี้นะคะที่ไม่ให้นกกากินเนี่ยค่ะ กางก็ลองขึงดู แต่ว่าเสียดายนะคะ เสียดายก็เลย เก็บไว้ค่ะเพราะว่า ใช้ประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราปลูกแตงโมเมลอนอะไรเงี้ยค่ะ จะได้กันพวกกาพวกอีเห็นพวก ทานุกิอะไรอย่างเงี้ยมากินได้ค่ะตะข่ายในนี้นะคะกังก็จะใช้ตะข่ายแบบอื่นแทนค่ะเพราะว่าเอามาเอาแบบอื่นมานะคะแล้วก็ราคาจะถูกด้วยนะคะ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเยนนะคะสีเขียวนะคะสีเขียวก็จะหนึ่งร้อยเยนนี่ค่ะก็ เริ่มอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าสีเขียวมัน มืดๆนะ นี่ค่ะก็ น่าจะใช้ประมาณสามอันนะคะ แปลงผักอันนี้แต่ว่าการมีอยู่สองอันค่ะ ก็เลยใช้ไปประมาณ เอ่อ สามส่วนสี่อีกส่วนหนึ่งการก็เลยใช้ไม้ไผ่นะคะ ใช้ไม้ไผ่ ในการทำค้างค่ะ การก็ใช้เชือก ฟางเนี่ยค่ะ มัดข้างๆอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงไหนที่มันหย่อนๆก็มัดเอาค่ะ ข้างล่างก็มันจะ ไปลากกับต้นถั่วแล้วก็มัด ติดเสา ส่วนที่เหลือกันก็ใช้ กิ่งไม้ไผ่นะคะ ปักลงไปแบบนี้นะคะ เป็นค้างถั่วไม้ไผ่ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ไม้ไผ่นี้ก็เป็นไม้ไผ่ที่ ใช้ในการปลูกบวบของปีที่แล้วค่ะ ก็อยู่ใน สวนผักนี่แหละค่ะ กองกองไว้ข้างๆ แล้วก็เอามาใช้ใหม่นะคะ ก็ใช้ไม้มัดพาดไปอีกทีหนึ่งค่ะ แบบนี้เนาะ เขาจะได้แบบว่าแน่นๆหน่อย ก็การทำค้าง ในญี่ปุ่นนี่ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ลมแรงเนาะ ญี่ปุ่นจะลมแรงบางทีก็ไต้ฝุ่นมาอะไรเงี้ย บางทีมาอีกทีก็แบบว่า พังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกใช้ไม้ไผ่นะคะ เพราะว่าเราหาได้ง่ายเนาะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เราก็มีต้นไผ่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือก เอ่อที่จะใช้ไม้ไผ่นะคะ ก็ การทำก็ยัง ยังไม่เก่งนะคะ เพราะว่า <coughs> เพิ่งทำสวนนะคะ แต่ ชาวสวนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ คุณตาคุณยายนะคะ คุณลุงคุณป้าเขาก็จะ มัดกันเก่งๆเนาะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนาะ ก็จะรู้สภาพดินฟ้าอากาศ เนาะ แต่ว่าการก็จะแอบไปดูไอเดียของแม่ย่าบ้างของ เอ่อคนนู้นคนนี้บ้างนะคะ ที่ ตามสวนผักต่างๆนะคะ แล้วก็มาทำเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะ สวยไหมคะ ก็พอได้อยู่นะ ค่ะ ก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อนละค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ